โอเคครับผมแล้วก็อยู่ในเกม The Forest นะครับ ถ้ามุดท่านผู้ชมได้ยินเสียงผมแปลกไปก็ไม่สบายนะครับ บรรยากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยแล้วก็เป็นกันไปได้ โอ้ส่วนพวกผมก็สบายดีนะครับ ซึ่งใน part นี้พวกผมก็จะลงถ้ำนะครับถ้ำนี้แหละเพราะพวกผมก็สำรวจไม่เสร็จนะครับ
อะไร อะไรมันจะโหขนาดนี้วะ
บัดนั้น ลงถ้ำเลยดีกว่าเกาะมันระดับล้านไอ้เพชรลงมาเร็วก่อนที่จะโดนกินนะนะ
เชี่ยแป๊บนึง มันโผล่หัวของมันออกมาแล้ว เออหัวขาดเลย
โดนกินแน่มัน drop กระดองไหมถ้ามัน drop ก็เอามาด้วย ไม่ถ้ามัน drop มันก็กดลากมาเดี๋ยวกูเอาเอง
ครับ ลากไงลากไม่เป็นเก็บแล้วเนอะ
เฮ้ย เออเออเออ เออ เออ กูลงมาแล้วเพชรรีบลงมาอ้าวทำไมมันไปต่อไม่ได้วะอ๋อติดติด เออ
มึงลงไปถึงไหนละ
จะสุดละ
โว
เอ้ยเรามีวิเรามีแบบวิชาหนีบอสด้วยว่ะเหี้ยแบบบอสมาแล้วปีนหนีอ่ะ
มึงใช้ที่ปีน มึงใช้ที่ปีนเขาลงไปอ่ะ
แน่นอนไม่งั้นก็คงลงมาไม่ได้ โอเคนะพวกผมก็จะสำรวจให้มันละเอียดยิบยุ่ยไปเลยนะครับเพราะผมก็อาจจะพลาดของเล่นของลูกชายของผมไปก็ได้นะครับใครจะไปรู้ ในนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ โอ้ยเสียงกูนี่แย่จริง
เอ้ยออกไงวะ
ๆกด E กด E
อ๋อกดดีอีกรอบโอ้โห
โอ้ในน้ำก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับมุดน้ำแม่ง แม่งไม่น่ามุดเลย
มุดปุ๊บแม่งใส่เครื่องให้เองเลย
เหี้ยมันเคียงกู ก็ออกไปก่อน เอาถูกทางแล้ว เออมันจะมีน้ำหลายชั้นทำไมเนี่ยกูติดโอ้ เฮ้ยอะไรวะ ออกซิเจนกูมีในที่หมดยังวะเนี่ย
ช็อกโกแลต โอ้ทำไมถึงมีช็อกโกแลตแถวนี้
เอ้ยอย่าหมกดิวะ
มันมีอันเดียวเก็บละ
เหี้ยลืมฝาไม้ด้วยเหี้ยขึ้นไปโอ้โถ ไม่น่าไปยุ่งกับไอ้เต่าแก่นั่นเลย
ไอ้เตาโคตรโหดโคตรอึดโคตรถึก
เสียเวลาตีไปเหี้ย เอ้ยไฟจาก part ที่แล้วยังอยู่ โอ้ไฟผิงไฟโอ้เย่
โอ้ my god
โอเคภารกิจก็เอ้ยมัน drop อีกแล้วว่ะเพชร
อะไรดอก
ก็ที่ปีนเขาไง
อ๋อ
แม่ง drop ไปได้กับมันเนี่ย เหมือนแบบพอเราออกจากเกมเหมือนเราก็จะจะ drop ใหม่นะ ซึ่งเป็นอะไรที่ beautiful ไปเลย เก็บแม่งเก็บเก็บโอ้เก็บเก็บเก็บไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่ปีนแล้ว
กลายเป็นกูเขาเฉยเลย
เตรียมตัวให้พร้อมนะเพราะว่ามอนมันเกิดใหม่อันนี้ไงเก็บแล้วเก็บไม่ได้
มันรู้ได้ไงว่ามอนมันเกิดใหม่
ไม่รู้กลัวไปก่อน เฮ้ยทางนี้มีไฟส่องโอ้ยกูเกือบเดินตกแล้วไอ้เหี้ย อ๋อไม่ใช่ทางนั้นก็เราเคยไปแล้ว เออมันก็ปีนขึ้นไปเลยมันไม่มีอะไรอะโอ้ยเหี้ยกูโดน อาร์ เค โอ เพชรฆ่ามันทีมันทำร้ายกู
ไหนมันอยู่ไหน
มันอยู่หน้ามึงอะมันทำร้ายกูฆ่ามัน
เอ้า
เหี้ย
เหี้ย
ทำให้เกาะกูหายตัด
แล้วมันโผล่มาตีมึงยังไงเนี่ย
ไม่รู้มันน่าจะโดดขึ้นมาจากข้างบนแล้วแบบโดนหัวกู
อืม <laughs> โคตรเถื่อน
ไอ้เหี้ยมันจะ อาร์ เค โอ กูไงแต่มันตัวเล็กเกิน
ไปฝั่งไปฝั่งดีกว่าอีกฝั่งนึงต้องมีอะไรแน่นอน
ไม่มีอะไรอ่ะตรงนั้นก็ตรงเราไปเอาเทปอ่ะ
อะไรโอ้ไม่น่าลงน้ำเลยหนาวเลย
ว้าแย่แล้วแต่เราก็ไปผิงไฟได้ไงไม่ต้องห่วง ก็ตั้งแต่กองไฟกูจะมอดแล้วอะมันจะมอดแล้วแหละไม่ห่วงหรอก จุดใหม่
หนาวหนาว
โอ้เย็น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  อ๋อ อ๋อ เกมนี้ก็ดีนะที่เอาเงินมาเผาเป็นเชื้อเพลิง
นอกจากเอามาเผามันทำอะไรได้ในเงินเนี่ย
ไม่รู้อ่ะเหมือนจะต้องดูไปเรื่อยๆละมั้ง
มันจะมีอะไรให้ซื้อในที่แบบนี้
เราก็ขึ้นไปโผล่อยู่รูเดิมที่เรามา จะบอกนะว่าบอสเกิดใหม่ด้วยนะ วิ่ง
ใช่เหรอวะ
กูเดินมาแล้วได้เสียงตึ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 ง น่าหวาดกลัวจริง
โว้ไม่ก็
โอ้ปีนโอ้ไปทางนี้เลย
เจียมีทางให้ขึ้น
ซากศพของพี่แกนี่ช่างตรงสง่าเป็นเด่น แต่ก็ไม่มีอะไรเก็บ
<laughs> โอ้ แห้งตายแบบน่าเกลียดมาก
เหมือนพี่แกจะโดนขับไล่จากลัทธิ
เอส ที พี ศูนย์เก้าหกว่ะ
โอ้เพีย
อะไร
มึงนี่มันจริงๆเลย เนี่ย
ของจริงปะล่ะ
ปีนอย่างตื้นอ่ะ กูรู้สึกไฟไฟแช็กยังมีความสว่างกว่า กูแค่ยังไม่อยากลงน้ำอ่ะ เผื่อจะเป็นทางที่เรายังไม่เคยมา ก็มี ไม่รู้ ตีไปก็เสียพลังงานกูปีอะ เอ้ยเพชรเลื่อยไอ้เหี้ยเลื่อย
โอ้ มันเก็บได้เหรอเฮ้ยเก็บได้ว่ะ
เฮ้ยเลื่อยว่ะไอ้เหี้ย
โอ้ย
เชี่ยเพชรถ้าเมื่อกี้แบบกูไม่พามาเรียบร้อยเราไม่ได้แน่
มันมีวันหมดไหมเนี่ยหรือว่ามันใช้ได้เรื่อย
นี่มีน้ำมันด้วยเนี่ยแปลว่าใช้กับน้ำมัน เอ้ยอย่าคิดพิเรนนะเว้ย กูตีมึงนะ
ๆถังน้ำมันเก็บไม่ได้ฮ่าฮ่า
แปลว่า ถังน้ำมันมึงเต็ม
ใช่แล้ว
โอ้มันมีอะไรอีกไหมมีคันตนะไหม อยากได้เนี่ย เหี้ยเดินมาฟุกเจอเฉย
แต่ว่าเลื่อน นะ เลื่อนมันคราฟอะไรไม่ได้ละแล้วมันจะเติมน้ำมันยังไงเกมนี้มันเวลาจะเติมของมันต้องคราฟ
ก็แปลว่ามันไม่ได้ใช้กับน้ำมันไงแปลว่ามันไม่ต้องใช้น้ำมันหรือเปล่า
เจ๋งว่ะน้ำมันนี่ต้องเอาไว้ขับเครื่องบินแน่นอน
มาเบิ้ลตัดเพชรมาเบิ้ลตัดใส่กัน เฮ้ยมันเอาไปตีได้แน่แน่ สุดยอดสุดยอด
เออก็เจ๋ง
โอ้สุดยอดจริงๆเลยเนี่ยโอ้ยไปปะเดินทางต่อ
แล้วยังไง โอ้
โอ้เกือบพลาดแล้วเรา ไหนมีอีกไหมวะ กูได้คืบอยากเอาศอกนะเว้ย อ๋อ เอ๊ะฝั่งนี้ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไร เอ้ยมีทางแยกวะ ยังไงเพชรไปดูทางนี้มันเป็นทางน้ำ เอ้ยแต่กูคิดว่าไปสำรวจทางนู้นก่อนวะไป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 
โอ้มันลงไปไม่ได้ อุ้ยมันลงได้นี่หว่าโน่
นั่นแหละไปฝั่งนู้นก่อนมันล่อให้มึงไปหนาวไง
ใช่แล้วกูลงไปแล้วไง
โอ้เหี้ย กูเดินวนมาทำไมวะเนี่ย ทางนี้ไปทางนี้ เอ้ยแม่งหลอกล่อจริงๆเลย กูยิ่งขี้กดเกียดกดอยู่ เออ เออ กูกดกูกูกูกดหยุดแล้วไง โอเคไปไป ถือไว้ตลอดนะครับไม่งั้นอาจจะโดนตุ้ยตอนไหนก็ได้เจอ บุคคลในนี้ได้ฉายาว่าเป็นบุคคลอันตราย
โอ้โห โดนห้อยจนดำหมดเลย
โอ้ยกูเจอขาวยนลูกกูแล้ว
เชี่ยไม่ก็
อะไร
กูตีกูตีศพไปเฉย
อ้าวไอ้เหี้ยแขนนี่ว่ากูขาดขาครับ
โอ้โห
เออมันมีทางเลือก
นี่ไงเอ้ยเงินร่วงอ่ะเฮียตีอยู่ดีแม่งเงินตกเลย
โอ้ยเหี้ยตกใจสัตว์ อ๋อนี่ทางออกโอ้แปลว่าตรงทางที่กูมาตอนแรกแน่เลยทำไมกูไม่เจอเรื่อยวันนี้
อ๋อมันมีพวกขาหุ่นยนต์ที่แบบนี้ที่มึงพูดถึงด้วยแล้วเนี่ยเพิ่งรู้เลย
แปลว่า เอ๊ะไปทางนี้เพชร เอ้ยทางนี้แม่งเราก็มาแล้วไม่ใช่เหรอวะ มาอย่างเพชร
ไม่รู้จำไม่ได้อ่าน่าจะมามั้งมีเก้าอี้ลอยอยู่ในนี้ด้วยเฮีย
ใช่เหรอวะแป๊บนึงนะ เหมือนจะยังนะ
โอ้ยังโอมันตกเออเคยมาแล้วแหละ
เออ ยังยัง
มาแล้วมาแล้ว
รู้ได้ไงเพชร
รู้จักเก้าอี้ที่ลอยอยู่
คิดว่ามีที่เดียวเลย เออกูเชื่อแล้วแหละมันมาทางเดิมเพชรกูขอโทษเชื่อมึงดีกว่าเนี่ย
โอ้โหแล้วมันจะมีรูให้เราว่าไอ้ออกไปนี่ไง
ว่ายกลับว่ายกลับกูกำลังว่ายกลับอยู่ ไอ้เหี้ยกูกำลังจะหิวตายเหี้ยเพราะความโง่ของกูที่กูดำน้ำมาโดยไม่ดูหลอดอาหาร ตายแน่กูตายแน่
กู กูก่อกองไฟมาแล้วหนอไปย่างอะไรกินเร็ว
กูมีไม้ snack อยู่ snack
มาเป็นนักอะไรวะกินอยากกิน
snack กูอร่อยปลาเพชรปลาไป <coughs> ลงถ้ำน้ำนั่นดีกว่าฝั่งนู้นอ่ะเฮ้ยเชี่ยนั่นไม่ใช่
อ๋อเด็กหุ่นยนต์กูก็ขาดแล้วนี่วะโนขาด ขากับแขนโอ้โห
เหมือนแบบตอนที่กูเก็บมาเหมือนมึงจะพลาดด้วยนะมึงได้ขาซ้ายหรือขาขวา
ขาขวา
ขาขวาเลยแปลว่ามึงน่าจะเก็บเร็วนะกูมาแล้วแหละ
ถ้าดูจากทางที่มาหันมานะ หันมาอะไรไม่รู้
บอกเพชรปะลงไปเหมือนเดิม
เอ้ย โอ้อันนี้อะไรวะเนี่ย
อุ้ยเกือบกดแล้วพระเจ้า เออ เดี๋ยวเราไปสำรวจถ้ำน้ำนั่นดูนะว่าจะมีอะไรหรือเปล่า แบบว่าอาจจะเป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิดก็ได้ มา กูคิดว่ากูควรจะเปลี่ยนอันนี้ออกซิเจนได้แล้วเหรอมั้งเนี่ย
เขียนได้ด้วยเหรอวะ
ไม่รู้อะเล่นเป็นถังออกซิเจนทำไมวะ นี่ไงอันนี้ไม่เคยมาของจริงแน่แท้แน่นอน
โอ้โห
เชี่ยแต่มันจะมีโผล่เหรอวะเนี่ยมันมันทางตันปะวะ
เอ้า
ไอ้เชี่ยมันทางตันลอยกูลงมาหนาวไอ้เหี้ย
ใช่เหรอเนี่ยมาได้แค่นี้เหรอ
แน่นอน โอ้ย เอ้ย ควายตกใจไอ้สัตว์ เพชรกูโดนเล่นแล้วเพชรกูโดนเล่นแล้ว
เจออะไรโน่
เชี่ย jump scare กูแม่เย็ด ช่วยด้วยฉันเหนื่อย ทุบหัวมึงก่อนนี่แหละไอ้สัตว์
ขึ้นไปยังไงวะโน่
โอ้ฟันมันออกแล้วเพชร
สู้กับอะไรอยู่เนี่ย
คนป่าบ้าใบ เฮ้ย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 มึงมามึงตายนะไอ้สัตว์บอกก่อนนะ ลองดูดิ
มึงไปทางไหนวะเนี่ย
แป๊บเดียวกูโดนเดินลงไปหาไอ้เหี้ยเอ้ยเกือบตายเอ้ยมัน อยากกินศพเพื่อนตัวเองมันเจอ แม่งเอ้ยควายตกใจ แถมมึงก็เล่นเก็บไปหมดเลยไงไอ้สัตว์ โอ้ยขนลุกขนพอง อุ้ย ของศพครับ มึงอยากดูฉากเหรอฉากสยองขวัญไหมเพชร
ชาวยองขออะไร เจียโน่เอ้ย
เนี่ยฉากสยองขวัญอะ
เราทำไมวะแต่
เพื่อความต้องการความสยอง
แต่กูก็ไม่ได้โดนอะไรเยอะหรือว่ามันไม่ได้เอาไว้ตีคนเนี่ย
มันน่าจะแบบเกมนี้ก็ไม่น่าจะทำให้เราแบบมาฆ่าพวกเดียวกันเองหรอกมั้ง ว่าว่าไปฝั่งนู้นป่ะมันเป็นทางปิดไว้ มันจะดูลึกลับเหลือเกินเดี๋ยวนะนี่มีอะไรไหม
ฟังทำไมวะโน่
เนี่ยเนี่ย มันดูน่ามามากเลยอะ ก็เคยมาแล้วหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยทางลงว่ะ
เอ้าไอ้บ่อน้ำนั่นคืออะไรเนี่ย
นี่ฉันก็ไปดูนะ เออ
กูว่ามันต้องลงไปได้แน่ๆ
ตอนนี้กูลงมาอยู่เฮ้ย เออ อ๋อเหี้ยก็ตรงเดิมนี่หว่าไอ้สัตว์เอ้ย
พากลับมาเหรอหรือเรามาแล้ว
เราเดินมาทางเก่าไงทางเดิม แต่เดี๋ยวเราจะลองมุดลงน้ำดูมันตอน part ที่แล้วเราไม่ได้มุดมันมีให้มุดหรือเปล่าเนี่ยกูก็ไม่รู้ ไม่น่าลงมาเลยเหี้ยปรู้ว่ายากขนาด มันมีให้มุดไหมเป็น
ไม่วะโอ้
ไอ้เหี้ยนี่มันทางออกไอ้สัตว์
แย่ เอ๊ะเราออกมาได้แล้ว
โอ้โหโผล่ไหนวะเนี่ยอ้าวไอ้เหี้ยทางที่เรามาเริ่มแรกเลยไอ้สัตว์เนี่ยถ้ำแรกที่เรามาหรือเปล่าวะ ก็ก็ใช่เลยละมั้งเนี่ยถ้าเดินทางนั้นแล้วเจอหมู่บ้าน
ไม่ก็แต่ในที่สุดเราก็ออกมาได้
แต่ happy ending ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดินมาทางนี้ก่อนถ้าเจอโอ้โหอะไรวะ บอสเหรอวะ เชี่ยคนป่าเพชรระวังตัวนะจ๊ะกูเจอแล้วจ้ะ เชี่ยพี่แก้
โอ
อุ้ยโอ้ยเชี่ยโหดจัดไอ้สัตว์ไส้ลุดเลย
ไอ้นี่ เฮียมันเอามาทำพิเรนเกินคนป่าพวกนี้
ควายมึงมาดูนี่ดิเหี้ยเขาโดนลอกหนังดิของเขาอะ พวกมึงจะ
เออเสีย
ตัวเหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยตกใจ
หนังแม่งรอยสักอย่างโหด
เหี้ยมึงดูนี่ดิโอ้โดนโทรศัพท์ยัดปากไอ้เหี้ยไอ้เพชรมันจะค่อมแล้ว
ใช่เหรอวะไม่ใช่ว่ามันจะเพิ่งเช้าแล้วงั้นเหรอ
มันเช้าตั้งแต่กูเจอทางออกอันแรกแล้ว โอ้เรามาถึงบ้านแล้วคิดถึงจริงๆเลยอ่ะ รีบมานะเพชรมันจะค่อมแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยกวางไอ้สัตว์ตกใจ เฮ้ยเออ
ไม่ก็รู้ว่าที่สร้างยังไม่เสร็จ
แต่เดี๋ยวจิตมัน อ๋อทำตกใจ <coughs> โอเคครับก็สำหรับ part นี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะ part หน้าก็น่าจะมาทำบ้านนี้ไม่ให้มันเสร็จนะครับไอ้พวกห้างพวกเนี้ยครับก็น่าทำให้มันเสร็จแหละ สำหรับ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ